ดื่มกาแฟลดความอ้วนอยู่ แต่ทำไมไม่เห็นผอมลงเลยอะหมอเฟิร์นอ้วนขึ้นด้วยซ้ำอะสรุปแล้วมันช่วยลดความอ้วนจริง ๆ หรือไม่กาแฟลดน้ำหนักยี่ห้อใดก็ตามนะเขาพบว่ามีส่วนช่วยลดความหิวได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ในบางคนเท่านั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยดื่มกาแฟ ไหนลองตอบมาว่าคุณดื่มแล้วช่วยลดหิวได้ไหม ใครช่วยได้พิมพ์1ใครที่ไม่ช่วยเลยพิมพ์0มาหมอเฟิร์นจะได้รู้ feedback ด้วยเนาะเพราะว่าทุกคนไม่สามารถได้ผลลัพธ์เหมือนกันร่างกายของเราไม่เหมือนกันดื่มกาแฟมันจะช่วยยับยั้งความหิวได้ดีขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าลดความอ้วนนะ คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ผลสุดท้าย ถ้าคุณดื่มกาแฟแล้ว แต่คุณยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม คุณก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี แน่นอน และงานวิจัยเนี้ยที่เอามาเล่าให้ข้อแรกนะมีประโยชน์มากๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่ามันช่วยลดความหิวได้ในบางคน ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งแต่กาแฟลดความอ้วนอย่างเดียว เพราะยังไงคุณก็ต้องกลับไปควบคุมอาหารด้วย ออกกำลังกายด้วย เพื่อที่จะลดความอ้วนได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะไม่มีอาหารไหนบนโลกใบนี้ช่วยลดความอ้วนอย่าง 100% คุณต้องเข้าใจแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะพึ่งแต่ยาลดความอ้วน เราจะพึ่งแต่อาหารเสริมพึ่งแต่กาแฟอย่างนี้ไม่เอา ที่สำคัญถ้าใครอยากลดความอ้วนจริง ๆ อาหารหลักๆ เลยแทบจะ 90% ออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ไม่สามารถลดได้อย่างยั่งยืน